สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วาขึ้นมาฝึกไรส์นะคะ เก้าสิบ วัน เจาะเวลาทะลุฝันแบ่งปันโดยครูเกวรารักษ์สู่โนนทองค่ะ เป็นวันที่สี่แล้วค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนนะคะ วันนี้พี่วาขึ้นมาฝึกบนดาดฟ้าของบ้านนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ นะคะ ที่เห็นไกลๆนี่คือพระอุโบสถนะคะ วัดกัลยาณมิตรนะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมองไกลนู่นเลยนะคะ ไกลนู่นเลยค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นโบสถ์ของวัดซังตาครูสนะคะ วัดแคทอลิก วัดซังตาครูสนะคะ หรืออยู่ในย่านกุดีจีนค่ะ ถัดไปค่ะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆก็คือ พระมหาเจดีย์วัดประยุรวงศาวาสค่ะ พระมหาเจดีย์วัดประยุรวงศาวาสนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกค่ะ เป็นมรดกโลกของยูเนสโกนะคะ แล้วที่เห็นหลังคาสีส้มๆนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณวัดบุพารามค่ะ วัดบุพาราม บ้านพี่วาก็อยู่ใกล้วัดบุพารามนี่ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่โบราณค่ะ แล้วก็รัชกาลที่สี่ท่านมาบูรณะค่ะ เปลี่ยนชื่อจากวัดดอกไม้เป็นวัดบุพารามค่ะ เรามาต่อไรซ์วันที่สี่กันนะคะ วันนี้ครูเก๋แนะนำนะคะ ให้เราฝึกนะคะ ฝึกอย่างจริงจังเรื่องของ Gamma Breathing ค่ะ สำคัญคือการหายใจค่ะ หายใจนะคะ ให้เรานั่งตัวตรงวางฝ่าเท้าลงบนพื้นนะคะ แล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก ท้องเขมวค่ะ เขมวท้องนะคะ ให้ติดเสมือนว่าท้องของเราจะไปติดกับกระดูกสันหลังเลยนะคะ สำคัญมากค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึก Gamma Breathing กันหนึ่งรอบนะคะ เริ่มค่ะ หายใจเข้าทางปากค่ะ หายใจออกทางปากค่ะ หายใจเข้าทางปากค่ะ หายใจออกทางจมูกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกค่ะ หายใจออกทางจมูกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกค่ะ หายใจออกทางปากค่ะ ทำสามรอบนะคะ แล้วจบด้วยหายใจเข้าทางปาก หายใจออกทางปากค่ะ